อันนั้นแตกแล้วก็กลับมาบ้าน เฮ้ย อะไรอะ โอ้ my god เออ ไม่โดน ไม่โดนพิสลิงเกอร์ มาเลยฮะ สกรรมหมอ สกรรมหมอ ฮะ ไหนเปิดเราก่อนนะ เฮ้ย โรนิน เอ้ย ไม่มีดีซิสวัน แย่แล้ว แย่แล้ว มา อุ้ย อะไรกันเนี่ย
I tend.
อะไรกันครับเนี่ย
I toil.
ให้มาเยอะเชียว ไม่ได้ดูครับเมื่อกี้ว่าเขา
Leaf obeys.
ตั้งให้
Quickly.
มีกองทัพเริ่มต้นเป็น
Swiftly. Is the way.
ขนาดใหญ่อย่างนั้นเหรอ โอเคครับ ถือซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นแบบ
I am humble.
free for all นะ สามสาม ไม่ใช่ สามสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
I toil.
ข้างบนข้างล่าง บนซ้ายล่างขวาแล้วก็ล่างซ้าย
I obey.
ส่วนขวาบนนั้นโล่งฟรีที่ฟรี เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ครับผม ปกติ ไม่เคยตั้งให้กองทัพเริ่มต้นเป็นใหญ่แบบนี้ ปกติแค่ชาวนาสองคนก็เหลือเฟือแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผม ผมยังไม่ ไม่อะไรนะ จะไม่ทำตัวจี๊ดจ๊าดครับผม ในเมื่อเล่นแบบ ไม่มี ไม่มีฝักไม่มีฝ่าย
I learn.
อย่าทำตัวซี้ดซาดเกินไป เพราะอย่าง ถ้าไม่อย่างนั้น เราอาจจะโดน
I am the root.
หนึ่งลุม ไอ้สองลุมหนึ่งก็ได้ ผมจะฟาร์มไปก่อนนะครับผม ถ้าใครที่เบื่อๆช่วงนี้ เวลาเป็นคลิปออกมาแล้ว และถ้าไม่ใช่รอบเปิดตัว งั้นก็ ข้ามไปก่อนก็ได้ครับผม ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะ แต่ว่าลองลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ผมไม่ได้เล่น Lotus นานแล้วนะ พอดีว่าเล่นแต่ Dragon กับ Serpent เป็นส่วนใหญ่ หลังๆมาเนี่ย อ้าว ค้างอีก เออ เออ ไม่รู้นะครับเนี่ย เซิร์ฟเวอร์เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีอ่ะ คือ ping ก็ไม่ได้เยอะนะ ตอน ตอนเข้าห้องมา มีโดดไป แปดร้อย กว่าบ้าง แต่ว่ามันแค่แป๊บเดียวอะ
I serve.
แล้วดูจากชื่อน่าจะเป็นคนไทยทั้งคู่อะ ไม่ใช่แค่ชื่อหรอก ping ping
I listen.
ก่อนที่มันมันจะโดดขึ้นไป แปดร้อย กว่าก็อยู่ประมาณ
With the wind.
เจ็ดสิบแปดสิบ กันเอง โอเค ผมจะเน้นแนวหลังเป็น Unclean One ส่วนแนวหน้าผมจะ
I toil.
เอาเป็น Blade Acolyte ไปก่อนแล้วกัน
I tend.
เดี๋ยวค่อยดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง ถ้าต้องอัปเกรดก็ค่อยอัปเกรด โอเค รู้สึกว่าเราจะฟาร์มเลยข้าวได้น้อยนะ ผมต้องรีบไปเก็บม้าข้างหน้า มีม้าข้างหน้าอยู่
Rice.
ต้องรีบไปโดก่อนที่คนข้างบนเขาจะมาโดเรา เพราะว่า
Hunting.
ถ้าคนข้างบนเขาแบบจะวิ่งไปเก็บฝั่งขวาก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องเพราะมันไกลอยู่ ดังนั้น
Move with haste.
เราต้องฟาร์มพอประมาณแล้วก็ไปเก็บม้าครับผม
Am humble. I am the root.
ขอทำ unit พอประมาณเพื่อป้องกันเขตบ้านก่อนครับ แต่ผมคิดว่า
I serve.
คงไม่มีใครทำตัวซี้ดซ้าดหรอกครับผม ไม่อย่างนั้นจะโดนพุ่งเป้าใส่ เออ
Stalking.
เดี๋ยวผมต้องทำป้อมไว้ข้างหน้านี้อันหนึ่ง ทางขวาก็เหมือนจะต้องทำนะ เพราะทางขวาก็ขึ้นมาได้ เดี๋ยวทำทางซ้ายไปก่อน เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเขาจะวิ่งตัดตรงไปคงไม่น่าใช่ เขาต้องลงมาเอาม้าก่อนแน่นอนนะ เนี่ยเดี๋ยวเราทำป้อมไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านี่ป่ะ ตรงนั้นมันไปไม่ได้ คือเราขึ้นไม่ได้ แต่ว่าไอ้ซ้ายกับขวาเขาไปหากันได้ แต่รู้สึกมันจะไกลพอสมควรนะ ลงเขามาแล้วก็วิ่งตัดเข้ามาทางขวา มันก็พอๆกันนะ แต่ว่าถ้าลงมาทางนี้ก่อนมันก็จะมีม้าให้เก็บ
I serve.
ผมว่าเขาต้องลงมาเอาม้า
Swiftly.
ถ้าเขาคิดจะแย่งกับผมนะ แต่ถ้าเขาไม่คิดจะแย่งเขาเขาก็จะขึ้นไปเอาทางขวา
Stalk.
มา Unclean One ตัวสกปรก แล้วก็เดี๋ยว อ่า
Quickly.
เอาเข้ามาหรือว่าหอคอยก่อนดีวะเนี่ย
I toil.
น้ำเลย โอ้โห
I serve.
เสียง <laughs> ไม่น่าพี่ลมเลย ออกมาก่อนแล้วกัน รีบเก็บม้าครับผม เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเขาลงมาโดจริงๆ เราจะลำบาก
I am humble.
แล้วก็
Swiftly.
นาข้าวมันน้อย เอาม้าไปเก็บดีกว่า แล้วก็เอาชาวบ้านส่วนเกินไปเก็บ
I obey.
ไม่ใช่ไปเก็บ ไปเกณฑ์ <laughs> เกณฑ์เป็นทหารนะครับผม
I am the root.
อ่ะ เอาเด จากตอนแรกผอมแห้งผอมแห้งอ่ะ พอเข้าไปฝึกปุ๊บหน่วยก้านดีขึ้น <laughs> อืม เราน่าจะเล่นยาวๆได้นะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเปิดใครเลย ไม่มีใครทำตัวซี้ดซ้าดครับผม <laughs>
I serve.
ตรงนี้เลย ซ้ายๆหน่อย ประมาณนี้ ถ้าลงมาผ่านช่องแคบตรงนี้มาก็จะโดนเลย
Ten.
แต่ถ้าเกิดมาทางขวาทางขวามา เราก็แค่วิ่งวนมานี้รอบมาทางนี้ให้ก็ได้ไม่เป็นไร หรือไม่ก็
I tend.
พยายามยื้อไว้ ถ้าทางขวามานะ
I am humble.
โอเค
I serve.
อ่า เก็บข้าวสักสอง เก็บน้ำสักหนึ่ง
I serve.
กลับลงมา
I tend.
เอ๊ะ อ่า ไม่งั้นน่ะ เอ้า เอ้า ทำไมงั้นน่ะ ฮัลโหลพี่น้อง อ๋อ ตัวนั้น อ๋อ ทำไมอันนั้น อันนั้นยืนเฉยอะ เอ้า เฮ้ย เอามาแล้วไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ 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 ขึ้น อะไรเนี่ย
I serve.
อะไรวะเนี่ย
Hunting.
ไม่นะครับผม
I
โอ้โห จบกัน ขึ้นงี้ดีกว่า เออ
The leaf obey.
แล้วก็ลงมาตรงนี้
Quickly.
ไม่เป็นไรเนี่ย ผมว่า Lotus มันบั๊กหรือเปล่าหรือว่ายังไงเนี่ย
I serve.
มันเป็นอย่างนี้อะ
I obey.
หรือว่าเขาตั้งใจทำอย่างนี้ฮะ
I toil. I am
ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นอย่างนี้หลายรอบเลยนะ เวลาที่แบบ
I toil.
จะเอาชาวบ้านออกอะ
I obey.
หรือไม่บางทีพอเอาชาวบ้านไปเก็บม้าของตัวเองปุ๊บมันก็จะดีใส่เราอะเป็นม้าป่า งงนะครับ เนี่ยแต่ถ้าทำอย่างนี้มันไม่เป็นไร เออเนี่ย อย่างนี้ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดเราไปคลิกรอบที่สองอะมันจะดีดใส่เราอะ เอาสแควร์
I tend.
อ่า ช่วงนี้ก็ฟาร์ม unit ไปก่อน
I obey.
ยังไม่เห็นวี่แววอะไรเลย ผมคิดว่าผมควรจะไป scout ดูสักหน่อย ผมอยากจะรู้ความเป็นไป อยู่แบบนี้ไม่รู้ว่าจะ อุ้ย อ่า มีหิน เราต้องไปก่อนนะครับผม เอามาตัวหนึ่ง เตะทิ้งไปเลยไอหินเนี่ย ของอันตราย อย่าเล่นอย่าเล่น ตรงช่องแคบเนี่ย มุมนั้นได้เปรียบนะ เตะทิ้งไปเลย เออ แตกไปซะ งั้นขอดูหน่อย scout ครับ เดี๋ยวเราต้องวิ่ง โอ้ my goodness โอ้ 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 นั่น จบลาก่อนพี่เอ้ย บายพี่ หน่วยสอดแนมผมแตกไปแล้วหนึ่งคน Unclean One และเปรตอโคไลทั้งหลาย
I serve.
มา สร้างนี้ ผมว่าผมต้องทำไอ้ staff ได้เพิ่มอีกสักหน่อย
Tend.
เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าเขาใช้
I obey.
Berserker ทำมาแก้ทางฝั่ง Wolf ก่อน โอเคครับผม ตอนนี้กำลังเรื่อยๆครับผม ไม่รีบ อยากรู้ทางขวาทำอะไรอยู่อะ ทางขวาเผาอะไรนะ ไม่ เอ้ยเอ้ย Serpent เหรอ เห็นมีชาวบ้านวิ่งทางนี้ เก็บม้าหรือเปล่า เก็บม้าหรือเปล่า จะมาโดม้าหรือเปล่า เอ้า ตรงนี้เป็นป่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย ตรงนั้นมีหินอันตรายนะ มัน อ๋อ ตรงนี้ขึ้นได้เหรอ เออ ว่ะ ไม่มีอะไรหรอก โอเค เดี๋ยวรีบสร้าง เฮ้ย เดี๋ยว อะไรน้ำเงินน้ำเงิน เมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ไง ผมพลาดอะไรไป เขาจะทำอะไรตรงนั้นน่ะ สร้างนี่ก่อนเลย ฮัลโหล it's me อ่า หอคอยที่ไม่ใช่หอยคอ โชชะโชชะ เออ จบ เราตีดีกว่า ตีทิ้งครับผม ไม่งั้น อันตรายลำบากเรา เอเราไม่ซี้ดซ้าด เราไม่ซี้ดซ้าด แต่ว่าเราขอโซนๆนิดนึงนะ อันตรายเกินไป <laughs> ไม่ได้ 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 เขาแบบทำตัวกระชั้นชิดกับเรามากเกินไป เราไม่ชอบไม่ต้องรักเราก็ได้ มา สร้างนี่ต่อทำตัวฮิวด่วนๆเลย แม่สาวอีกาของเรา อันนั้นแตกแล้วก็กลับมาบ้านเฮ้ยอะไรอะ โอ้ my god เออไม่โดนไม่โดนพิสลิงเกอร์ รีบรีบกลับมากลับด่วนๆนาย นาย ต้องเจอหิน โอ้ โห เกาหลัง <laughs> บวกก็ได้ปะขอเน้นดูอิด อย่านะระวังนะระวังนะ อันคือมันมาช้ามาก เร็ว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 รีบฝึกรีบฝึกเพิ่ม เออ ไป อ๋อแตกไหมเนี่ย เออเฮ้ยถอยถอยเข้าถอยเข้าถอยเข้าถอย อย่าอย่าอย่าโอ้ยหินหินหินอุ้ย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  โอเค เหลือแต่ Berserker ครับที่วิ่งกลับฐาน แนวหลังแตกหมด รีบสร้างบ่อน้ำตรงนี้จะได้ดับไฟป้อมแตกไปแล้วครับแต่ไม่ใช่นี้ <laughs> รีบช่วยกันจะได้ดับไฟ เออ มาดิวูฟ นายเปิดเราก่อนนะมาดิฮะ มาดิฮะสกรรมหมอสกรรมหมอ ฮะ นายเปิดเราก่อนนะ นายเปิดเราก่อนนะ นายทำตัวซี้ดซาดเกินไปนะมาดิสกรรมหมอ <laughs> เอาดิ ทุบเกราะครับผมต้องทุบเกราะ นี่ไง อันคีวันยิงฟรี ไปนั่นการ cutting ว่ะ การท่าเฉือน เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน ไป เออ โอเค ตรงนี้อยู่ตรงนี้อย่าเข้าไป เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มีไอ้นั่นอยู่ ไอ้ตัวนั่นอะ เขาเรียกว่าไงวะ บาริสต้าแมน ต้องทำการฝึก ทำให้สาวอีกาเพิ่มครับผม มาแล้วมาแล้วนี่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 ช่องเขากันไว้กันไว้กันไว้นะอย่าให้รู้อย่าให้รู้ พิสลิงเกอร์แล้วครับผม ต้องทุบครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออดีกลับไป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 เออดีดีกลับมากลับมากลับมา แน่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสโล ไป ไม่เอาไม่ล้วง ไม่ชอบ <laughs> ไปเร็วตัวฮิว เราโดนอะไรเนี่ย นี่ต้องตีนี่เหรอครับเอานี่ก่อนต้องทำการไปเลยมานี่มังกร อู้โอ้โหติดนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตก แตกแตก แตกจริงด้วย เราต้องเอามาเสริมครับผม แตกครับผมเหลืออะไรครับผมเฮ้ยเก็บมาเก็บมาไม่เอาไม่เก็บ ตีป้อมให้แตกป้อมให้แตกตีป้อมให้แตก ไอ้ไฟไหม้นี่ช่วยได้เนี่ย เออเอ้ยอย่าเก็บมาอย่าเก็บมา เราต้อง เร็วเสริมทัพไปเร็ว ไปเร็วทัพเร็ว ขอแค่ตอนนี้สีน้ำเงินอย่าเพิ่งมันหลอยหลอยบ้านเราก็พอนะตอนเนี้ย เออ เอาเลย ฝึก unit มาเพิ่มอะครับ ฮะ ฝึก unit เพิ่มแล้วไง
We go.
อย่ามาทำตัวซี้ดซ้าดแถวนี้ <laughs> เราแค่มา scout เราไม่ได้จะเปิดนาย แต่นายเปิดเราก่อน
On the wind.
อยู่ดีๆไปโยนระเบิดใส่ใส่ฐานกันเลย
Move with haste.
เอานี่เดี๋ยวก่อนนะ Unclean One ที่มันแรงขึ้น หาก่อน ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี่ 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 อันนี้ไม่ใช่ เออ นี่ไง เจอแล้ว
With the wind.
โอเค มันต้องแบบนี้ครับ เราแบบ เราแบบ อย่าแตก อย่าแตก แค่นั้นเลือก โอ้โห เอา ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ
I fly.
ก็มาดีครับ
We are moving.
เออเนี่ย ตีม้าไปนะ ตีม้าไปนะ
We go.
เอา Unclean One แทงอะ
I toil.
ไปเร็ว เพิ่มเพิ่ม
I tend.
อย่าเด้อสูสีน้ำเงินอย่าเพิ่งมาตอนนี้เด้อสู ขอตีข้างบนก่อน <laughs> นี่คือผม all in มาสีเขียวหมดเลยนะเนี่ย สีน้ำเงินมาตอนนี้นี่คือแตกกันเนี่ย ตีกระท่อมให้แตกครับผม มันต้องเอาให้แตกครับผม เอ้ย มันแรงขึ้นแล้ว มันแรงขึ้นแสดงว่าอัปเกรดเสร็จแล้ว มาถอยมา
The wind.
เออ ตีตรงนู้น อู้ยิงไกลมากบาริสต้าแมนอยู่ข้างบนนะ
We are moving.
มาคอยฮิวนะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เอานี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ที่อัปเกรดเลือด อ๋อนี่ไง โอ้ พอดีเลยว่ะ โอเค อัปเกรดเลือดครับผม ไหนๆก็เน้นเป็นเฟดอะโคไลท์กับตาบอเดฟแล้ว ไปตีครับ เราต้องเก็บให้หมดครับผม ชาวบงชาวบ้านอย่าให้เหลือ
The wind.
บาริสต้าแมนตัวสุดท้าย มีอะไรวิ่งไปทางนั้นน่ะ แตก ตี โอเค โอเคครับผม บาย <laughs> เนี่ย
With the wind.
ชื่ออย่างนี้ชื่อคนไทยแน่นอนแบบเนี้ย ไม่มีฝรั่งที่ไหนตั้งชื่ออย่างนี้หรอก <laughs> ว่า เฮ้ย คลิปสร้างได้ว่ะ เฮ้ย จัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราต้อง
I am humble.
โยกทัพกลับมาข้างล่างครับผม ค่อยๆเดินกลับนะ
The leaf obeys.
เก็บ stamina เอาไว้
We are moving.
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติสีน้ำเงินมาเปิดปุ๊บ เราจะได้วิ่งใส่ อืม เดี๋ยวเราสร้างคลิป ต้องเก็บม้าเพิ่มด้วย เพราะม้าเราแตกไปหรือเปล่า ก็ไม่แตกนะ หรือว่าเก็บได้แค่นี้หรือเปล่า หรือว่าเราโดนโดม้าไป พอ พอเขียวแพ้ปุ๊บก็เลย ใช่หรือไม่น่าใช่นะ ไม่นะ เมื่อกี้ก็ไม่เห็นเขามาโดม้านะ เออ ช่างมันเถอะ คงจะ คงจะสปอนใหม่นั่นแหละ
I fly.
เดี๋ยวเอาแม่สาวน้อยอีกาของเราขี่ม้านิลมังกรครับผม โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอค่าหยางมา เฮ้ย ค่าหยิน ค่าหยิน รอค่าหยินมาก่อน เก็บมาได้อีกสองตัว สีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวา เดี๋ยวเราต้องแบบ
We are moving.
พร้อมพร้อมปะทะด้วยร่างกายครับผม เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปลายต่อไป <laughs> อ้าว อ้าว เออ นี่ถือว่าลื่นแล้วนะครับเนี่ย เพราะ เพราะว่าตอนแรกนี่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้ สองสามรอบแบบโหกระตุกมาก ลงไม่ได้เลย คือคอนเซปต์ช่องผมเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดมาตลอดตั้งแต่ลงเกมก่อนๆนู้นละ ไม่ว่าจะเป็น Teamfight Tactics หรือว่าจะเป็น Red Alert หรืออะไรก็ตาม ถ้ามันดูแล้วสนุก เล่นแล้วผมสนุก ผมก็จะลงหมดเลย ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ผมก็เคยเอาเกมนี้รอบที่เล่นแพ้ลงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า จะลงได้แค่นั้นแหละ เพราะว่ารอบอื่นๆที่เล่นแล้วแพ้ก็คือกระตุกไม่แบบ
I am humble.
มันแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือ คือพอมันกระตุกเสร็จปุ๊บ ก็จะมีคนกดออกเกมอ่ะก็คือไม่ได้เล่นจนจบ ก็เลยไม่เอาลง เพราะว่าเล่นไม่จบเกมนั่นแหละ หรือไม่บางทีเล่นแพ้แต่แบบ กระตุกทั้งเกมก็ไม่ไหว
We go.
ไอ้รอบที่ชนะ รอบที่ชนะก็ไม่เอาลงบางรอบเพราะว่า <laughs> กระตุกมาก
With the wind.
อ่ะ ไปเดินช้า ผมควรจะไปตรงช่องเขานั่นไหม ช่องเขาตรงนั้นอ่ะ ผมควรจะเข้าจากตรงนั้นนะ
I fly.
เรากระดึบกระดึบกระดึบมาก่อนนะครับผม ผมไม่อยากจะไปเสี่ยงตรงช่องแคบตรงนั้นอ่ะ มันมีหินอยู่
I toil.
โอ้ย โทษทีครับผม ได้ยินไหมครับเนี่ย หวังว่ามันคงไม่เข้าใหม่นะ
We are moving. We go.
เอ่อ ไม่มีอะไรครับ เขาไม่ได้สร้างใหม่ เขารู้แล้วผมกันไว้ อันนี้
With the wind.
อันนั้นมันแบบ อันนั้นมันแบบแคโนเนียซะด้วย
We are moving.
ผมไม่เห็น unit ภาคพื้นของเขาอะ เลยไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรอยู่ เอาให้แตกเลย เดี๋ยวพอนี้แตกเสร็จปุ๊บ ขยับข้างหน้า อ้าว เออ อย่า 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 อย่าลงไป อย่าลงไป ขอเคลียร์อันนี้ ไอ้หอคอยก่อน ไม่เห็นยัง นี่ไง เอ้ย โรนิน เอ้ย ไม่มีดีซิสวัน แย่แล้ว แย่แล้ว งั้นเอางี้ ต้องแบบ ต้องยื้อๆ โอ้โห ดาบเวทด้วย ต้องยื้อๆครับผม เอาไหม เราเอายายาล้วง เรายื้อๆ ให้อันคินวันทำ damage แล้วก็ต้องเผา โอ้โห ไม่ช่วยเลยเลย <laughs> เฮ้ย แต่ก็ได้นิดนึงนะ นิดนึง ได้นิดนึงอยู่ อันคลีน อันคลีน เออ ขอต้องล้วง ต้องล้วงหนึ่งตัว เก็บตัวนั้น เออ อ้าว โลนินแตกหมด <laughs> เหลืออยู่สอง สาม แตก ตัวนั้นก็แตก ดีนะผมมี Staff Adept อยู่ด้วย มันเลยตีเข้าบ้าง หลังโดนล้วงเหลือสามตัวไง โอ้ my god เฮ้ย แต่เราชนะว่ะครับ ต้องสร้างใหม่ด้วยครับ มา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมอาจจะอัปเกรด เฮ้ย ต้องโดมามาใช้ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วนะ เออ
I fly.
ผมอาจจะอัปเกรดไอ้ Blade Acolyte ให้เป็น Disease วันนะ นะ ผมต้องเผาครับผม มันต้องแบบเผา ร้อนแรง อุ้ย ขึ้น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  กลับกลับนั่นชินจาใช่ไหม กลับกลับกลับออกมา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  เฮ้ยข้าหยินสี่ มาอัญเชิญไซเมตผู้นำและอีเวนภรรยาของเขา มาครับผม
If you wish.
ผมพร้อมแล้วครับผม สองท่านเขา ไม่ใช่เขาสิ ก็บอกเรียกว่าผู้นำนั่นแหละ เรียกว่าผู้นำนั่นแหละ เรียกว่าผู้นำมาดีที่สุดแล้ว ไม่รู้ยศที่แท้จริง <laughs> เสกฝนมาเรียบร้อยหนึ่งช็อตนะ เดี๋ยวผมจะเอาอีเวนวิ่งไป stun ตรงกลาง โอ้ย ตก ช่างปะไล เราซัดเลยแล้วกันนะ เออ เออ
Feathers on the wind.
ไปกับผมเนี่ย อุ้ย อู้
Winter take you.
มาเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้ย เดี๋ยว stamina หมด เข้าไปตรงกลางแล้วกดตัว โอ
If you wish.
แล้วก็รอก่อนนะ ก็ต้องตี แล้วก็เอานั้นตีป้อม แล้วก็นี่ เรียบร้อย <laughs> unit นายไม่เหลือแน่นอน ไปเสริมทัพเร็ว อ้าว
We are moving.
ดาเมดาเน ดาเนโย ดาเมดาโนโย อันตะกะสุกิเรสุกิสุอิเต <laughs> นายทิ้งเราอ่ะ
Turn around, I'm here and now. Don't you see that I am blind? Don't think about tomorrow night. Don't you see that's all I stand? Will you remember everything? Till the night is ending. We know it's leading to nothing.